สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการผูกบัตรเครดิต หรือว่าบัตรเดบิตนะครับใน Shopee และวิธีการซื้อสินค้าโดยการชำระผ่านบัตรเครดิต หรือว่าบัตรเดบิตนะครับ ก็ข้อดีสำหรับวิธีการนี้นะครับ เราผูกบัตรครั้งเดียวนะครับ เราสามารถซื้อสินค้านะครับและชำระได้ตลอดเลย ถือว่าเป็นช่องทางที่สะดวกมากๆนะครับ ข้อดีที่2นะครับบัตรเครดิตเรายังสามารถผ่อนสินค้ากับ Shopee ได้อีกด้วยนะครับ ตรงนี้หลายคนใช้กันเยอะมากนะครับ และข้อดีข้อที่3นะครับเราสามารถใช้โค้ดส่งฟรีโค้ดส่วนลดสำหรับบัตรเครดิตหรือว่าบัตรเดบิตบางชนิดได้อีกด้วยนะครับก็ตรงนี้ถือว่าเป็นสิทธิพิเศษนะครับสำหรับผู้ที่ถือบัตรเครดิตหรือว่าบัตรเดบิตบางประเภทเนาะโอเคขั้นตอนแรกนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการผูกบัตรเครดิตหรือว่าบัตรเดบิตเข้ากับบัญชี Shopee ก่อนนะครับให้เรานะครับเข้าไปที่ Shopee เนาะ จากนั้นจิ้มไปที่ฉันนะครับตรงนี้เลย โอเคครับหน้านี้นะครับให้เลื่อนขึ้นเนาะและมาดูตรงหัวข้อตั้งค่าบัญชีนะครับ จากนั้นในหน้าการตั้งค่าบัญชีนะครับให้เรากดไปที่หัวข้อข้อมูลบัญชีนะครับธนาคารบัตรตรงนี้นะครับกดเข้าไปเลย โอเคครับในส่วนของหัวข้อนี้นะครับเราสามารถเพิ่มทั้งบัตรเครดิตนะครับและบัตรเดบิตเนาะและตรงนี้นะครับเราสามารถเพิ่มบัญชีธนาคารได้นะครับ ก็ให้เราเลือกช่องทางที่เราสะดวกเนาะสมมุติว่าผมอยากจะเพิ่มบัตรเดบิตนะครับผมจะกดไปที่เพิ่มบัตรเครดิตใหม่ตรงนี้นะครับ โอเคจากนั้นนะครับให้เรากรอกรายละเอียดเกี่ยวกับบัตรของเราให้เรียบร้อยนะครับก็ถ้าเป็นบัตรเครดิตนะครับก็สามารถกรอกได้เลยเนาะและในส่วนของบัตรเดบิตนะครับเราจะต้องไปเปิดใช้งาน Verify by Visa บัตรเดบิตก่อนนะครับตัวนี้จะเป็นบริการซื้อของออนไลน์เนาะเราสามารถเปิดได้นะครับผ่านช่องทางออนไลน์ตู้ ATM นะครับหรือว่าไปติดต่อธนาคารสาขาใกล้บ้านก็ได้นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการกรอกรายละเอียดกันครับชื่อที่ปรากฏบนบัตรนะครับเราก็นำชื่อของเรานะครับที่อยู่บนบัตรเครดิตหรือว่าบัตรเดบิตนะครับมากรอกได้เลยเนาะส่วนมากจะเป็นชื่อภาษาอังกฤษนะครับให้เรากรอกเข้าไปเลยก็เราสามารถกรอกทั้งตัวใหญ่และตัวเล็กก็ได้นะครับเดี๋ยวมันจะไปปรากฏเป็นตัวใหญ่แบบอัตโนมัตินะครับโอเคหัวข้อที่2นะครับหมายเลขบัตรเราก็นำหมายเลขบัตรนะครับตามรูปภาพตัวอย่างมากรอกได้เลย ครับผมหลังจากที่เรากรอกหมายเลขบัตรเสร็จแล้วนะครับประเภทบัตรก็จะขึ้นเองแบบอัตโนมัติเนาะมีทั้งวีซ่านะครับบัตรมาสเตอร์การ์ดหรือว่า JCB นะครับตัวนี้มันจะขึ้นเองแบบอัตโนมัติเลยจากนั้นเราก็กรอกวันเดือนปีการหมดอายุของบัตรให้เรียบร้อยนะครับก็ตัวนี้เป็นคริสตศักราชนะครับ2022นะครับถ้าของเพื่อนๆนะครับเป็นพศอยู่ให้เพื่อนๆนะครับนำพศของเพื่อนๆมาลบกับ543เนาะก็จะกลายเป็นคศนะครับหรือว่าคริสตศักราชนะครับ โอเคจากนั้นนะครับ CVV ก็คือตัวเลข3หลักนะครับหลังบัตรเครดิตหรือว่าบัตรเดบิตของเรานะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับนำเลข3หลักที่อยู่หลังบัตรของเพื่อนๆนะครับมากรอกได้เลย จากนั้นที่อยู่ในการวางบิลตัวนี้นะครับให้เรากรอกที่อยู่ของเราให้เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่อยู่ของเพื่อนๆเลยเนาะถ้าเป็นต่างจังหวัดนะครับก็กรอกบ้านเลขที่หมู่ตำบลอะไรนะครับอำเภอและจังหวัดเนาะส่วนรหัสไปรษณีย์เราจะมากรอกข้างล่างในลักษณะนี้เนาะ โอเคถ้าเรานะครับระบุรายละเอียดทั้งหมดเสร็จเรียบร้อยนะครับให้เรากดส่งได้เลย โอเค มันจะขึ้นมาหน้านี้นะครับ ให้เรามากดตรง request OTP ตรงนี้นะครับมันก็จะส่งนะครับรหัส OTP ไปยังเบอร์โทรศัพท์ของเรานะครับ ที่เรานะครับผูกไว้กับบัญชีธนาคารนะครับ โอเคครับ ตรงนี้ก็กดตกลงเลย นี่นะครับมันส่งรหัสให้ผมแล้ว เราก็กดไปที่ข้อความนะครับที่มันส่งมาเนาะ จากนั้นให้เราจำตัวเลขนะครับ6หลักตัวเลข OTP นะครับ และไปกรอกในหน้าการผูกบัตรเมื่อกี้เลยครับ โอเคครับ เมื่อเรานะครับกรอกตัวเลขเรียบร้อย ให้เรากดตกลงเลยครับ โอเคครับ จากนั้นนะครับ ตรงนี้บางทีมันอาจจะไม่แสดงเนาะ แต่ถ้าเรากรอกรหัส OTP ไปแล้วนะครับ การผูกบัตรของเรานะครับ ก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยเนาะ ให้เรานะครับออกจากตรงนี้ไปก่อนนะครับออกแบบนี้นะครับ กดล้างทั้งหมดออกจากแอปไปเลยเนาะในลักษณะนี้นะครับ สำหรับขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เราไปดูวิธีการซื้อของใน Shopee นะครับ และเราจะชำระผ่านบัตรเครดิต หรือว่าบัตรเดบิตที่เราผูกไว้เมื่อสักครู่นะครับเข้าไปที่ Shopee ใหม่อีกครั้งนะครับ โอเค ในหน้านี้นะครับ ให้เราทำการเลือกสินค้าให้เรียบร้อยเนาะ ก่อนหน้านี้ผมเลือกสินค้ามาที่ตะกร้าแล้วนะครับ ผมก็กดเลือกสินค้า จากนั้นถ้าเพื่อนๆนะครับมีโค้ดส่วนลดของ Shopee หรือว่ามี coin นะครับก็ใช้ให้เรียบร้อยเนาะ และกดไปที่ชำระสินค้าเลย จากนั้นมันจะขึ้นหน้าของรายละเอียดการสั่งซื้อนะครับ ให้เราเช็คที่อยู่ให้เรียบร้อยเนาะ และเช็คบริการการจัดส่งให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นเรามาดูตรงหัวข้อสำคัญตรงนี้นะครับ วิธีการชำระเงินนะครับตรงนี้ให้เรากดเข้าไปเลย โอเค ให้เรากดไปที่หัวข้อนะครับ บัตรเครดิต หรือว่าบัตรเดบิตนะครับ ตรงนี้เลย โอเค มันก็จะแสดงนะครับ บัตรที่เราผูกกับ Shopee ไว้เมื่อสักครู่เนาะสำหรับวิธีการชำระเงินนี้นะครับ ให้เรากดไปที่บัตรเครดิต หรือว่าบัตรเดบิตที่เราผูกไว้เลย หลังจากนั้นกดยืนยันนะครับ โอเค ตรงนี้มันก็จะแสดงวิธีการชำระเงินให้เราแล้วนะครับ ก็ถ้าเป็นบัตรเครดิตหรือว่าบัตรเดบิตนะครับ จะมีเลขท้าย4ตัวของบัตรให้เราด้วยเนาะ ถ้าเราโอเคกับรายละเอียดการสั่งซื้อสินค้าแล้วนะครับ ให้เรานะครับกดสั่งสินค้าได้เลย จากนั้นมันจะเด้งมาหน้านี้นะครับ ให้เราเช็คจำนวนเงินให้เรียบร้อย และเช็คบัตรให้เรียบร้อยเนาะ จากนั้นกดชำระได้เลย นี่นะครับ เพียงวิธีง่ายๆแค่นี้นะครับ การชำระสินค้าใน Shopee นะครับ โดยตัดผ่านบัตรเครดิต หรือว่าบัตรเดบิตก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็นวิธีการชำระสินค้าออนไลน์นะครับที่ค่อนข้างสะดวกเลยนะครับ เมื่อเราชำระสินค้าเสร็จแล้วนะครับ แนะนำให้เพื่อนๆนะครับ กดไปที่ฉันนะครับเมนูฉันตรงนี้ และสินค้าของเรานะครับ จะไปอยู่ตรงที่สถานะที่ต้องจัดส่งตรงนี้นะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้เนาะสำหรับวิธีการผูกบัตรของเรานะครับ เข้ากับบัญชี Shopee และการชำระเงิน โดยใช้วิธีการชำระผ่านบัตรเครดิต หรือว่าบัตรเดบิตนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆนะครับที่มีข้อสงสัยตรงจุดไหนเนาะสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับเพื่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ